เอาไงดีไอ้จ้า
กูต้องอยู่ฝั่งเนี้ยไอ้เหี้ยไปไม่ได้มึงต้องส่งอาหารมา
อ่ะ
กูต้องเป็นคนสับ โอ้เหี้ย
เมนูแรกไอ้ฟักทองเอาฟักทองมาเอาไอ้นั้นมาเอาไอ้นั้นมา
เอ้ย โอเคโอเคเอาไปเอาไปฮึบ
เออ เออเออ
หามะเขือเทศรอ
เออ
ไอ้เหี้ยพักพักพักขอผักขอผัก
นี่นี่นี่
หันละหันละหันละ
อันมาเอามาคือ
ฮึบเอาผักไปเอาผักไปมะเขือเทศไปมะเขือเทศไป เฮ้ยง่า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 ย เฮ้ยดิโด
ชิว
โจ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 ขอผักขอผักขอผัก
ๆเอานี่ไป
โจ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 
เอานี่ไป
ฮึบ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 ได้ละ ฮึบ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดเอาไปเอาไป มาเมนูแรกเสร็จสมบูรณ์อย่างง่ายดาย
ได้ง่ายได้
พัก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 
เอาผักไป
ฮึบ โจโจโจมาแล้ว ฮึบ มะเขือเทศปั่นผักปั่น <laughs> ยิบพิษยิบพิษ
เอา ที่ผิด
นี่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 มาแล้วมาแล้วผักมาแล้ว
เอาผักไปก่อนเอาผักไปก่อน
เอาโอเคโอเค เอามะเขือมะเขือมะเขือ
เขือมะเขือมะเขือ
ปึ๊บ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 เรียบร้อย
เราสองคนเนี่ยมาออกสกอตจริงๆ
โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยปึ๊บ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 ทุกอย่างเลยไปหมด
ทีมเวิร์ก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 ไอ้เหี้ย ทีมเวิร์ก
teamwork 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 ปึ๊บหันละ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  เฮ้ยเอาเฮ้ย
มากอมากอมากอไป
ประกอบประกอบโอเคโอเคเอาเมนูอันที่สองใช่ไหมโอ้ยเชี่ยที่เต็มว่ะที่เต็มว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย จะไม่ทันเลยนะครับเชฟ พักพักพัก
แล้วไม่เสิร์ฟล่ะ ไอ
แต่กว่า
อะไร
มึงไม่ต้องการผักมึงต้องเอามาผักมาให้กูเอาผักมาให้กูกันโอเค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 
ไอ้แตงกวาแตงกวา
เอาผักมาแล้ว ฮึบ
แตงกวาไปเอาแตงกวาไปเรื่อย
เอาเหี้ยกดเลยเนี่ยเอาเฮ้ย
ๆ
ผักมาแล้วผักมาแล้วผักมาแล้วเร็วเร็วเร็วเอามะเขือเทศไปด้วยเอามะเขือเทศ เอาเหี้ย
โอ้ยก็ได้เออกูเราใส่อะไรเดี๋ยวเออใส่อะไรเดี๋ยวโอ้เอ้ยแล้วอันไหนหมดเวลาวะ
เอ้ยผักผักผักลืมผัก
อันไหนหมดเวลาวะ
เอ้ยเอ้ย เวลามันอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
มันอยู่ล่างขวา
โอ้มันกด
โว้ว
เอาเอาให้ได้สามดาวเอาให้ได้สามดาว
ได้เลยได้เลยเชื่อใจในกุ๊กคนนี้ได้เลย เมื่อกี้มันสอนอะไรนะกูไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยกุ้ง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 
ไข่เอากุ้งไข่เอากุ้งเออส่งส่งส่ง ส่งเนื้อส่งเนื้อส่งเนื้อ
ปลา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  เอากุ้ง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 เอากุ้งไปเสิร์ฟแล้วกุ้งกุ้งไปเสิร์ฟแล้ว
ปึ๊บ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 
เอาเหี้ยนั่นแหละมาดิ ปลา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 
หยิบผิด เอากูมึนแล้วกูมึนแล้วไอ้เหี้ยเอากูมึน
ปลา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 เฮ้ยเฮ้ยจาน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 ลืมจาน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 เฮ้ยเฮ้ยปลาปลาจานจานมาแล้วจานมาแล้วจานมาแล้ว
เอากู จาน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 ไอ้
เอ้ยวางไว้ไว้ที่เขียนแล้วเดี๋ยวกูจานมาเดี๋ยวกูจานมาให้กู
พอพอพอ กูหั่นเอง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 
โอเคโอเคโอเคกูเตรียมจานกูเตรียมจานเดี๋ยวกูเสิร์ฟเดี๋ยวกูเตรียมจานไว้แล้วก็เสิร์ฟไว้
เอ้ยเอากูหยิบไปโดนกูหยิบไปโดนกูหยิบไปโดนอ้าว
เอ้ย เอ้ยเอ้ย หาละกว่าละกว่าละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กูกุ้งกันกูกุ้งกันปึ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยปึ๊บ มาแล้ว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 จาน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 ไปเอาจานก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ยจาน
หั่นปลาได้สองอันละ
กุ้ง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 เฮ้ย มาแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอยากเสิร์ฟอยากเสิร์ฟ
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอยู่เสิร์ฟอยู่เสิร์ฟอยู่กุ้ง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 ขอกุ้งล้วนๆ
นี่นี่นี่ก็
เอ้ยลืมลืมลืมจานเกือบลืมจาน
เตรียมจานเตรียมจาน
เตรียมจานแล้วเตรียมจานแล้วจานพร้อมแล้วครับเชฟ
เอาเอา
เฮ้ยกุ้งตก กุ้งตกกุ้งตก เอ้ย จานจานจาน จานมาแล้วจานมาแล้วเอ้ยกูไปเสิร์ฟกูไปเสิร์ฟเอ้ยเชี่ยเชี่ยกูตัวไหนเนี่ยเอ้ากูตัวผิด
ไปไป
อันนี้นี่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 จานจานมาสามเลยจานมาสามเลย
ไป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 เฮ้ยเฮ้ยกูจะเสิร์ฟไปเฉยนี่เอาเอาเอา
เอ้ยจาน เออ เฮ้ยปลา
เดี๋ยวขอกุ้งเองเดี๋ยวขอกุ้งเอง
โอเคโอเคกูเอาปลาแล้วเอาปลาแล้ว เฮ้ยเตรียมจานเลยวิ่งอยู่ตรงนั้นเตรียมจานไว้เลยเตรียมจานไว้เลย มีจานเหรอนี่นี่จานเออเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วกูกุ้งมันทำไมแล้วกูกุ้งมันทำไม
กูเสิร์ฟกูเสิร์ฟกูไปเสิร์ฟเอากูไปเสิร์ฟ กูปลากูปลาอยู่กูปลาอยู่ ปลามาปลามาแล้วปลาแล้วปลามาแล้วปลาได้แล้วปลาได้แล้ว
เออ เอาไปเสิร์ฟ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 
เออจาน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 ดีดีดี ฮึบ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 จานได้แล้วจานได้เอาปลาไปเสิร์ฟเอาปลาไปเสิร์ฟ กูเอง เออเออเออกุ้ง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 ไม่ทันได้เลยกุ้งไม่ทันได้เลย เฮ้ยเฮ้ยวินาทีสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยวินาทีสุดท้ายฮึบอ๋อทัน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 อยู่ทันอยู่ทันอยู่
ทัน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 โอ้
โอ้
โอ้โหไม่ก็
กี่ดาวกี่ดาว
สาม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 
สามไปเลยสามเลย
จังโคตรครับจังโคตรครับ ไปเก็บไก่ด้วย
ต้องหั่นปลาปุ๊บเอาไปทำซูชิโอ้โหยังแม่ยังอ่านไม่จบ
อ้าวไอ้สัตว์กูไม่รู้ ทำอะไรอ่ะ
เออเอาปลามาเอาไปหั่น
รู้
หั่นปุ๊บก็จะ <laughs> เฉยว่าใส่ อ๋อดีดีดีหั่นจริงด้วยหั่นจริงด้วยโอ้โห
เออไอ้ข้าวเนี่ยเอาไปทำที่อะไรอ่ะ
แล้วมาสาหร่าย เดี๋ยวนึงไอ้ข้าว
ไอ้
ก็เอาไปผสมกับปลาเอาไปใส่กับปลาเอาไปใส่ปลาเอาไปต้มเอาไปต้มเอาข้าวไปต้มเออกูรู้แล้วเอาข้าวไปต้มเอาข้าวไปต้มนี่นี่นี่
ตรงไหนตรง ไหนตรงไหน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เดี๋ยวกูขับไปต้มเองเดี๋ยวกูขับไปต้มเองเดี๋ยวกูขับไปต้ม
โอเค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  กลัวปลามาหั่นเดี๋ยวกลัวปลามาหั่น
เดี๋ยวกู
สาหร่าย
อืม
ต้องปิดท้าย ไอ้ข้าวได้แล้วข้าวได้แล้ว เฮ้ยทำไมลูกค้าเดินมาขนาดนี้เลยเหรอ เออเอาสาหร่ายมา เอาสาหร่ายไปห่อ นี่ไงได้แล้ว
เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อน
ไหนว่าเสิร์ฟไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อเสิร์ฟด้วยเหรอ
นี่ไง
เออนั่นแหละ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบโอ้โหตามปีเลยเหี้ย
ไปตาม เอาเหี้ยอะไรนะ
ข้าวไปแล้วกูทิ้งไหนอะทิ้งนี่เหรอนี่กูทิ้งแล้ว เอ้ย
เอาแล้วตัวกูอยู่ไหนแล้วตัวกูอยู่ไหนตัวกูอยู่
จาน มาแล้วจานมาแล้วไอ้นี่ต้มได้เทียมั้งเอาไปนี่
เออ เออได้ที่ได้ที่ได้ที่
ได้ดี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 แล้วซูชิมา ปลาหั่นปลาหั่นปลา หั่นปลาไอ้เหี้ยบอเอาอึ๊บอึ๊บ ทิ้งเลยสัตว์
ก็ไม่ ได้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะถือสาลายอยู่เลยไอ้เหี้ยกูงงตัว
ฮึบ เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูถือ ไอ้เหี้ยจานข้าวไปเลย
เอา เฮ้ยมาเอาใจเข้ามาดิ
ไอ้เออใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยได้อยู่ต้มข้าวต้มข้าวก่อนกูต้มข้าวเองกูต้มข้าวเอง
เออ
ใครหั่นปลา
เอาไปหั่นปลา
ปลาหั่นปลาหั่นปลาตรงนี้ตรงนี้ต้องการปลาจานนี้ต้องการปลาปลาอย่างเดียวเลย จานหายไปแล้ว สาหร่าย ข้าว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 อึ๊บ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 ข้าวข้าวข้าวฮึบฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาปลาอยู่ไหนมานี่ ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อย แล้วก็ปลาตัวนี้ปลา ฮึบ ฮึบ
ต้องไปส่ง
เอาเฮ้ยอึ๊บ มานี่ เชี่ยลืมดูข้าว ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย อาหารที่ไม่ดีก็ทิ้งไป จานจะเอาจานได้เหรอไอ้เหี้ยข้าว ปลาได้แล้วแล้วไหนจานนะแต่จานอยู่นี่
เอา
มออุ้ยเดือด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 มันนี่ทิ้ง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  เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาไปดีดิไอ้ข้าวข้าวข้าวเดี๋ยวดูหยิบจานให้เอาข้าวเทไปข้าวเทไปข้าวเทไปเทไปเลยเอาข้าวเทไป
ไอ้เหี้ยข้าวเทไม่ได้สัตว์
เอาจาน เออเออเออข้าว ครับได้แล้วจึ๊บกูหยิบเอง
เอาเฮ้ยเออ
งง
รอเขาเดือดแล้ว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 ไปดิ
สาหร่ายละ สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย
เขาเดือดแล้วเขาเดือดเขาเดือดไอ้ควาย
เก็บข้าวดิข้าวดิข้าวดิ
เขาเดือดไอ้ควาย
โอ้โหที่ขนาดวุ่นวาย3 ดาวอ่ะที่แบบ
อะไรอ่ะ
อ๋อต้องเอาจานไปล้างด้วย อึ๊บใส่จานละอึ๊บอึ๊บเสิร์ฟ เสิร์ฟ
ไอ้นี่มี
อันนี้ต้องการแตงกวากับสาหร่ายแล้วก็ข้าวโอเคข้าวโอ้โหข้าวอยู่ที่มึงข้าวส่งมาข้าวส่งมานี่มาตัวนี้ เข้ามาโอเคเดี๋ยวกูต้มให้ ปึ๊บ สาหร่ายมา สาหร่ายเตรียมก่อน ปึ๊บ รอข้าวต้มก่อน เรียบร้อย ยังก็ใส่ไป
พูดก็ดีไป เอามากูดตรงมาเอามากูดตรงมา
ไหนไหน
น่ามากูดนะมาของมึงอ่ะเออ
ไป เฮ้ย เอาไป เอาไป
สวยสวยสวย
เอาไป
สวยสวยสวย
โอเค เอาไปเสิร์ฟ จานไม่มีว่ะจานไม่มีว่ะตรงกูไม่มีจานแล้วไอ้เหี้ยอ๋อดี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 
ก็ล้างดิล้างดิล้างดิ
ล้างเฮ้ยล้างไงวะ control เหรอ เออจริงด้วย control โอเคจานสองอัน ฮึบฮึบฮึบ
ลงมา
มาแล้วฮึบ จานมาก่อน ขอจานที่สามก่อนฮึบ
ข้าวข้าวข้าว
เคลียร์ดิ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 ยังล้างจานอยู่ เคลียร์ล้างจานอากาศล้างอากาศแล้วกูอะ เฮ้ยขออีกจานหนึ่ง โอ้โหแม่งเอ้ย มาแล้ว อ่ะ
เอาเป็นสามคนว่ะไอ้เหี้ย
พอ เอาเฮ้ยข้าว
ไอ้จัก
อึ๊บ
อันนี้ไปจักอันนี้ไป
ฮึบ เอาดิ กุ้งใส่จานไปเสิร์ฟกุ้งใส่จานไปเสิร์ฟก่อน ส่วนกูต้มข้าวก่อน ไอ้เหี้ยสาหร่ายอะสาหร่ายสาหร่ายตรงมึงอะสาหร่ายตรงมึงอะ สาหร่ายสาหร่าย กูวิ่งมาเอาแม่ง <laughs> เออฮึบซูชิมาแล้วเอาไปเสิร์ฟ
เอาละ
ข้าวจะบึ้มข้าวจะบึ้มฮึบเอาข้าวออกมาแล้วข้าวออกมาแล้วฮึบข้าวจะบึ้มข้าวจะบึ้มฮึบ เอาข้าวมาวางก่อน แตงกวาเอาไป เอาแตงกวาไป
จานเดียวล้างจานเดียว
โอเคส่วนข้าวก็ ฮึบฮึบ เอาไป ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงจานไอ้เหี้ยไม่ถึงสามดาวไอ้ถึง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 
ถึงเหรอถึงเหรอ
เออถึงถึง